สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับเว็บนี้เว็บไซต์นี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด จี เอส นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ เป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ให้เราคลิกเข้าสู่เว็บไซต์เลยนะครับ หากใครไม่ต้องการจะค้นหาที่ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ สามารถกดเข้าเว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เข้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับ เราก็มากดสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ หรือหากไม่ต้องการนะครับ ที่จะใช้เป็น ไอ ดี นะครับ ก็เราลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Gmail ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นเพื่อนย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะมีประกาศอยู่กลางจอประกาศสำคัญนะครับ บางครั้งก็จะเป็นประกาศการลดราคาด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคอยอ่านแล้วก็สังเกตกันด้วยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับที่ผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ โดยเว็บไซต์นี้ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึงหกช่องทางด้วยกันนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายฟังแต่ละรายการนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มรวมทั้งหมดนะครับ ที่มีให้บริการนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเพิ่มยอดวิวกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่ TikTok นะครับ จากนั้นก็ในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เพิ่มยอดวิวนะครับในส่วนบริการนะครับ ก็เลือกเป็นอันแรกได้เลยนะครับ ก็แล้วก็มีรายละเอียดที่เรา มีรายละเอียดที่ เราได้สั่งซื้อนะครับ ก็เป็น รายละเอียดบริการของเรานะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ให้เรามาที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลือกอคลิปวิดีโอที่ต้องการนะครับ คลิกเข้าไปดูนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มีอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตดูที่ สามพัน แล้วกันนะครับ ก็อยู่แค่ประมาณ สามพัน ก็อยู่ประมาณสองบาทนะครับ พอสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสเรามาให้ด้วยนะครับ โดยรหัสนี้นะครับ หากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินเพื่อทำการแก้ไขได้นะครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอดเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ได้ทำการออกจากเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ ก็สามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับ ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าอัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณไม่ถึงห้านาทีนะครับ ยอดวิวของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ ก็เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน มีแถมมาให้เราด้วยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอนะครับ ก็ลองทำกันตามลองทำตามกันดูได้นะครับ ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ถูกด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนไม่ต้องใช้รหัสนะครับ ใช้เพียงแค่ลิงก์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ